สวัสดีทุกคนนะคะทุกคนอยู่กับฟ้าหมีเลยละกันหมีมาอวด วันนี้ทุกคนอยู่กับน้ำหอมพี่ดำทอมโสดจ้า พี่ดำเขาจะหวานเสน่ห์ทุกคนยังไงไปดู ฟิงนะฮะกลับมาก็คือกลับมา5วิเท่านั้นแหละที่หายไปนะ น้ำหอมพี่ดำทอมโสดพี่ดำเขาคือใครพี่ดำเขาคืออินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งเขาเป็นแบบ feel เน็ตไอดอลซึ่งเขาเนี่ยเขามีแบบว่าความ character conductor อะไรของเขาเนี่ยที่แบบ มันเลิศอ่ะทีนี้ตอนนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยอัลฟาหมีกับพี่ดำเขาไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลยเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่อะไรที่แบบว่าใกล้ตัวแล้วกันนะใช้คำแบบนี้ดีกว่าซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่ดำเขาเริ่มจะมีความเกี่ยวข้องกับเราแล้วเนื่องจากเขาผลิตน้ำหอมออกมาเขามีการความขายน้ำหอมว่ะ นะด้วยน้ำหอม by พี่ดำทอมโสด คุณก็รู้อยู่แล้ว ว่าน้ำหอมทอมโสดเนี่ยมันมาจาก ทอมอะไรนะคะข้ามไปนะซึ่งกูรูน้ำหอมหลายท่าน ท่านเดียวแล้วกันเขาบอกว่าน้ำหอมพี่ดำเนี่ยมีความปังได้มีความได้อยู่ มีความได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะคะก็เลยวันนี้ก็เลยจัดมาสักหนึ่งนะเราก็อยากรู้ซึ่งนะคะจัดมาธรรมดาไม่ได้นะจ๊ะเรามีลายเซ็นพี่ดำเห็นไหมเนี่ย ลายเซ็นพี่ดำไม่รู้เพิ่ม10 บาทหรือเพิ่มไม่รู้ขอโทษนะไม่รู้จำไม่ได้ ซึ่งขวดข้างในเขาจะเป็นอย่างนี้ฟืบนะ อ้าว เขาหลอกดาวนี่กล่องเป็นสีเขียวแล้วฉลากเป็นสีฟ้าพี่ดำทำเป็นเซตเดียวกันหน่อยไม่ได้หรอนี่อันนั้นนะเขาก็มีเบอร์ของเขาไปนะ ก็ ฝาก็จะมาโลนนิดนึงอ่ะ อันนี้คือยังไม่เคยลองฉีดเลยแต่ว่าก็ดมจากกล่องแล้วแหละก็ประมาณหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวลองฉีดดูก่อนนะฮะ มา อันนี้คือยังไม่เคยฉีดจริงนะดู โอ้ยถ้าหัวสเปรย์พังก็คือก็จบนะ โอ้โห น้ำหอมฟุ้งแล้วลอยแบบ แรงมาก มาดมกันนะคะทุกคน เฮ้ยโห ดมกลิ่นพี่ดำปุ๊บกลายเป็นพี่ดำไปเลยจ้า งงมาก มากลับเข้าเรื่องของเราก่อนนะก่อนที่จะไปว่าถึงแบบลุคพี่ดำในวันนี้นะคะ กลิ่นพี่ดำเนี่ยน้ำหอมเขาถือว่าดีนะถือว่าเป็นน้ำหอมผู้ชายที่ดี ขออนุญาตไอซูมเป็นผู้ชายแล้วกันนะเพราะมันเป็นกลิ่นที่ดูเป็นแบบ เป็น citrus มีความเขียวนิดๆแล้วก็มีความแบบว่า ลาเวนเดอร์อะไร something สักอย่างหนึ่ง มีความหอมนะหอม แต่ว่า ก็ฉุนนะแต่แล้วก็มีความรู้สึกว่ารัศมีการทำลายล้างของนางอะ เยอะมากกว้างไกลมากแล้วคิ้วฉันนี่อะไรเนี่ย แต่หอม แต่หอม มีความเป็น citrus มีความเป็นลาเวนเดอร์ มีความเป็น green note แปลกๆ อะไรอย่างเงี้ย ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าได้ นะ แล้วก็มีความแบบ หญ้าๆอะไรสักอย่าง something ถือว่าหอมนะ หอมไหม นะ หอมเนาะ ได้อยู่ ได้ กูรูน้ำหอมท่านหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่าตัวน้ำหอมพี่ดำเนี่ยมีความคล้าย Clinique Happy ก็คือตัวนี้ปึ๊บ ซึ่งดิฉันไม่มีนะคะ แต่ว่าพอดิฉันดมแล้วเนี่ย ดิฉันรู้สึกถึง อะไรบางอย่าง ก็คือเป็นน้ำหอมหนึ่งที่เรามี แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีความใกล้เคียงกัน แล้วก็เรารู้สึกว่า มันไปได้นะ ซึ่งมันก็คือ Carolina Herrera ฟิงนะ 121 Men นะ เห็นไหมเวลาพูดชื่อนี้นะ Carolina Herrera เหมือนฉันเล่น Hogwarts Legacy มากเลย คุณเคยเล่นกันหรือยังคะ ดิฉันอยากเล่นมากเลยคุณแล้วเสียงตก <coughs> ดิฉันอยากเล่นมากเลย เพราะว่าดิฉันเป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์ประมาณหนึ่ง ชอบอ่านนะ ซึ่งน้ำหอม 121 Men เนี่ยนะฮะ ของ Carolina Herrera พอฉันพูดชื่อปุ๊บ ฉันรู้สึกเหมือนของในห้องฉันจะลอย หรือเหมือนฉันจะทำใครสักคนหนึ่งตาหลุดจากเบ้า ขำได้นะคะ ตรงนี้มีเพื่อนร่วมสตูอยู่ด้วย เพื่อนร่วมสตูอะ งง มา เรามาฉีด Carolina Herrera Wingardium Leviosa something ซึ่งตัว Carolina Herrera เนี่ย ขอปิดฝาแป๊บหนึ่งปึ๊บเขาจะมี top note เป็น green note grapefruit spice bergamot lavender แล้วก็ petitgrain นะฮะ petitgrain คือใบส้ม ใบมะนาว มะกรูด มะพร้าวส้มโอ something middle note เนี่ยจะเป็นขิง violet gardenia แล้วก็ sage นะฮะ base note คือ musk sandalwood incense คือธูปแล้วก็ guaiac wood vetiver แล้วก็ labdanum นะ ตัว 121 Men เนี่ย ก็คือเขาจะมีความเป็นแบบว่า green note citrus แล้วก็มีความเป็นลาเวนเดอร์ มีความเป็น violet มีความติดแป้งๆ ม่วงๆ นิดนึง นะ แต่ก็จะมีความเป็นแบบว่า มีความแห้งๆ ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยฉ่ำวาวแบบพี่ดำเท่าไหร่ ของพี่ดำก็รู้สึกแบบชื้นชื้นเลย นะ แต่ก็จะมีความแบบว่า หอม มีความแบบฉ่ำวาว อันนี้นะ หมายถึงอันนี้นะ มีความอลังการอยู่ในประมาณนึง ซึ่งมันดีมากเลยนะอันนี้ แนะนำสำหรับผู้ชายที่แบบเบื่อ น้ำหอมพวกแบบ น้ำหอม mass ต่างๆ ลองตัวนี้ได้นะคะ เพราะว่าก็ดูเป็นผู้ชายเปรี้ยวๆ เท่ๆดี ไม่ได้เปรี้ยวในแง่กลิ่นตัวเด้อ นะ ซึ่งทำไมเราถึงรู้สึกว่าน้ำหอมพี่ดำเหมือนกับตัว Carolina Herrera 212 Men อันนี้นะฮะ เพราะว่าเรารู้สึกมันเป็นแบบมีความ citrus มีความแบบอารมณ์คล้ายๆกัน มีความ citrus มีความแบบเขียวๆ มีความลาเวนเดอร์ มีความแบบว่า มีความน้ำๆนิดนึง แล้วก็แบบปนๆมาแห้งๆ อะไรอย่างงี้นิดหน่อย แต่ว่าเนี้ยจะรู้สึกว่าแห้งกว่า เพราะว่ามีเวทีเวอร์ มีควัน มีธูป มีอะไรทั้งนั้น ซึ่งเรารู้สึกว่ามันให้อารมณ์คล้ายๆกัน คือเราไม่เคย ไม่ใช่ไม่เคย เราไม่ค่อยคุ้นชินกับตัว Clinique Happy เท่าไหร่ เราก็เลยแบบพูดไม่ได้ว่ามันเหมือนว่าอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเราก็บอกได้ว่าอันเนี้ยคล้าย มีความคล้าย แบบ เป็นญาติทางเดียวกัน ใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ย เราจมูกดีนี่เขาคนนี้เขาพยักหน้านะคะ เขาบอกว่า เห็นไหม เราจมูกดี ปกติเราก็คือพยักหน้าตามเรื่องออกไปงั้นแหละ เนี่ย แต่ว่าก็ต้องบอกเรื่องความติดทนนะฮะ ของพี่ดำเนี่ย ไม่มีแล้ว ไม่มีเลยใช่ไหม ไม่รู้สึกถึงตอนนี้คือขอโทษพี่ดำจริงๆนะฮะ แต่ว่าหนูไม่รู้สึกถึงน้ำหอมพี่ภายใน ที่หายไปแต่งหน้ามาประมาณไม่เกิน10นาทีเนี่ย ไม่มีเลย ตอนนี้เป็นกลิ่นแบบว่า เป็นกลิ่น ขอโทษนะคะ กลิ่นเหมือนไฮเตอร์ กลิ่นเหมือนไฮเตอร์ซักผ้า อันนี้พยักหน้า นะ เหมือน <laughs> มีความคล้าย แต่ว่าก็ยังแนะนำอันนี้เหมือนกัน แต่ว่าในส่วนของน้ำหอมพี่ดำเนี่ย เราก็ลองดูอ่ะ มันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น แต่ว่าก็อย่าฉีดเยอะแค่นั้นเอง เพราะก็มีความฉุน แล้วก็มีความแบบว่า ติดไม่ค่อยทนเท่าไหร่ เราก็อาจจะโบ้มใน10นาทีแรก เราขึ้นรถแบบขับรถตัดรถปุ๊บน็อกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้อันตรายนะคะ ก็เบามือหน่อย ก็ ซื้อขำๆอ่ะ ขวด100ไม่เท่าไหร่อ่ะ แบบขวดน้อยอ่ะ นะ แต่นางก็จะมีความแบบว่าเป็นแบบซีตัสอะไรนิดๆก็เป็นฟีลน้ำหอมผู้ชายอ่ะ แต่ถามว่ากลิ่นเหมือนกับ212ไหม เรารู้สึกว่าเหมือนนะ ได้อารมณ์คล้ายๆกันเลย แต่ว่าไม่ติดทนเท่า ไม่ฟุ้งเท่า แล้วก็ พี่ดำอะทำลายล้าง อันนั้นอะไม่ทำลายล้างเท่าอันเนี้ย ประมาณนึง ถือว่าดีนะคะ ก็ลองเข้าไปดู เขาก็จะมีความแบบติดต่อเบอร์นี้แล้วกันอะพี่ทำอะหนูโทรให้ หนูขายของให้นะคะ น่ะ ประมาณนั้น สำหรับวันนี้นะฮะ ว่าไม่ได้ <coughs> สำหรับวันนี้นะฮะ พี่ดำเนี่ยต้อง แป๊บนึงมึง กูอยากให้ดู เอาอะไรมาไม่เหมือนเอาดี อะไร <laughs> อะไรมาไม่เหมือน กูแสกผมคนละข้างแค่นั้นเอง นอกนั้นเอาอะไรมาไม่เหมือนนะ ลูกพี่ดำก็มีความ parody นิดหน่อยก็ไม่ได้แบบจะอะไรคาวก็แต่งเอาคอนเทนต์เอาตลกขำๆดูอย่าซีเรียสอย่าดราม่ามาดูช่อง AlphamheeYT แล้วดราม่านี่คือโดนด่านะคะ อุ้ย อีอันเนี้ยยังหอมอยู่เลยอะ หอมมากเลยอะ ตอนนี้น่าจะมีความเป็นแบบเผ็ดร้อนนิดๆมีความแบบสไปซ์ หอมอะ
อืม
เนาะ
อือหือ
เห็นไหมนางยักษ์คอ นะฮะก็สำหรับวันนี้นะฮะพี่ดำก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเพราะว่า ต้องไปลบคิ้วนะฮะ ก็ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจนี้ช่องนี้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้AlphamheeYT นะฮะบ๊ายบายยังไงใครที่ดมแล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันว่าเฮ้ยมันแปลกแต่จริงยังไงมันดีไหมหรือมันยังไงในความคิดคุณนะฮะเจอกันบ๊ายบาย
ไปกินข้าวหน้านี้ได้ปะ
Welcome to the playground, follow me. Tell me your nightmares and fantasies.